สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูเคสสาวตัวเล็กแต่ตัดหนังหน้าท้องบอกเลยว่าคุณมาดูไลฟ์นี้ได้เลยนะคุณพี่น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะสี่สิบสามค่ะ
หนักตอนนี้สี่สิบสามส่วนสูงเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยห้าสิบแปด
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดน้ำหนักสี่สิบสามอะแต่ดูมันมีความยืดเยื้อยานของหนังหน้าท้องอยู่นะคะมันมีความแตกลายของหนังหน้าท้องที่ยังคงอยู่นะเห็นไหมอันนี้คือรอยแตกลายเดิมของคุณผู้หญิงเคสนี้นะคะเพราะคุณพี่เขาบอกว่าตอนที่มีน้องนี่คือน้ำหนักขึ้นเยอะมากกี่กิโลคะตอนนั้นที่ขึ้นมา
สิบค่ะ
สี่สิบกิโลเลยเหรอเอาดีๆ
ค่ะ จริง
สี่สิบเลยเหรอโอ้น้ำหนักขึ้นถึงสี่สิบกิโลเลยคุณผู้ชมนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าลดน้ำหนักลงมาได้ใช่ไหม
ๆค่ะ
เหลือตอนนี้สี่สิบสามนะคะแต่มันยังคงมีความยืดเยื้อยานเห็นไหมคะอย่างที่เขาบอกค่ะว่าผิวหนังตรงนี้เนี่ยเห็นไหมนี่นี่เห็นเห็นผิวหนังตรงนี้เนาะคุณผู้ชมเนี่ยเออนี่นี่เห็นไหมผิวหนังตรงนี้นะคะที่มันขาดความยืดหยุ่นนะคะมันก็ทำให้ออกกำลังกายไงมันก็ไม่กระชับคุณพี่อยู่บ้านออกกำลังกายไหม
อ๋อค่ะ
ออกกำลังกายเป็นประจำ
ค่ะ
ออกกำลังกายต้องบอกเลยว่าทุกๆวันเลยด้วยซ้ำไปเนาะ
ค่ะ
แต่นี่ตรงนี้นี่ที่คุณผู้หญิงเมื่อกี้หยิบขึ้นมาเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยนะคะมันก็ไม่หดกลับไปนะคะเพราะว่ายังไงมันขาดความยืดหยุ่นค่ะมันไม่กลับไปกระชับอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาถึงตั้งกี่กิโลคะ
สี่สิบ
สี่สิบกิโล
ค่ะสี่สิบจริงๆค่ะ
บวกไปก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบได้เนาะตอนนั้นอู้เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะคะแต่วันนี้เราจะมาตัดในส่วนนี้ออกค่ะนี่นี่เราจะมาเอาในส่วนของตรงนี้ค่ะตรงนี้นี่เห็นไหมที่มันมีความยืดเยื้อยานตรงนี้เราจะตัดทิ้งออกไปนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมคะเรามีไว้นะคะมันก็ไม่ได้ทำให้
ค่ะ
ร่างกายของเราดูสวยขึ้นเราต้องมันตัดทิ้งตรงนี้ออกไปนี่เอาตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ให้หายเกลี้ยงไปให้หมดเลยนะคะแล้วเราก็จะดึงลงมาให้มันกระชับได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะคะเคสนี้แต่ตัวเล็กเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับ
แต่เราสามารถที่ตัดให้ตึงได้อย่างแน่นอน
ใช่แต่คนนี้ถามว่า
อืม
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะ
อ่าอ่า ยังไงบ้าง
ในความเป็นจริงสรีระคนนี้คือสะดือเขาค่อนข้างสูงครับ
สะดือสูงอื
ใช่ การที่เราจะตัดลงมาถึงตรงนี้มันค่อนข้างตึงมาก
ม ค่ะ เออเออ
ใช่ ซึ่งตรงนี้ไอ้ความตึงมากนี่แหละที่เป็นความยากที่จะเกิดขึ้น
อื
ใช่ครับ
ม มันยากที่ว่ามันมีโอกาสที่แผลมันจะปริจะแตกได้ใช่ไหมคุณหมอนะคะสะดือเขาสูงมากเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
สะดือเขาสูงมากนะคะแล้วสะดือเดิมคือไม่สวยเลยนะ
ใช่
สะดือเดิมมันไม่สวยเลยคุณผู้ชมมันเหมือนสะดือที่มันดู จุ่นๆมันดูยังไงไม่รู้อะเห็นไหมดูดิมันไม่เป็นดูเรียวรีสวยเลยเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ ใช่ คือสะสะดือที่สวยอะมันมีหลายแบบ ถ้าพูดกันตามตรงนะ
อืม
มันมีหลายแบบ
ค่ะ
มันมีหลายหลายลักษณะ
อืมอืม
แต่สะดือที่คนชอบอะมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานี่แหละ ที่เป็นที่คนชอบ
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นไหม รูปทรงมันจะคล้ายๆครึ่งวงกลมไหม
อื
เป็นวงพระจันทร์ อันเนี้ย
ม
มันก็เป็น อีกทรงหนึ่งที่หลายคนชอบนะ แต่ผมว่า
ค่ะ
แต่ส่วนน้อยอะผมว่านะที่ชอบแบบเนี้ยทรง
แต่มาใส่บิกินี่ไม่สวยนะสะดือแบบเนี้ยเอาดีๆคือสะดือแบบเนี้ยมาใส่บิกินี่ไม่สวยนะคุณผู้ชมนะที่สำคัญคือหน้าท้องที่มันแตกลายแบบเนี้ยมันก็ใส่เสื้อผ้าไม่สวยด้วยนะคะ
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ อ่าอ่า อ่า ใช่เพราะฉะนั้นก็ก็ก็มีหลายแบบ แต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมพอดีคนเนี้ยถามว่าสะดือถ้าถ้าเราบอกว่าเป็นทรงครึ่งวงกลมคนนี้เป็นทรงครึ่งวงกลมเลย
อืม ค่ะ อันนี้คือผสมครึ่งวงกลมเลยอ๋อ
อ่าใช่เป็นเป็นทรงทรงเสื้อพระจันทร์อ่ะ
ค่ะค่ะ
เออ เห็นปะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ
อืม
เออแต่ว่าเห็นไหมชอบไหม ต้องถามคนไข้ชอบไหม
เพราะใครบอกว่าไม่ชอบเลยนะคะ
เออ
อยากตัดมันออกเพื่อที่อยากจะเปลี่ยนในส่วนหน้าท้องตรงนี้ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
นั่นแหละ ใช่ ใช่ แล้วก็ก็อย่างที่ผมบอกว่าการทำศัลยกรรมมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วย
เออ อืม ค่ะ
นะฮะว่าแต่ละคนชอบแบบไหนนั้นจริงๆผมแนะนำว่าคนไข้ทุกคนอ่ะเวลามาให้บอกหมอด้วยว่าชอบทรงสะดือแบบไหน
อืม อืม ค่ะ
นะเออเราจะได้แบบตั้งใจทำให้ถูกต้อง
แจ้งแล้วก็บอกกับคุณหมอได้เลยนะ บางคนอาจจะอยากได้สะดือที่มันเป็นเสี้ยวพระจันทร์แบบนี้ก็ได้
ใช่ครับ อ่าใช่
หรือบางคนอาจจะอาจจะอยากได้สะดือที่มันดูเป็นรีเลย หรือบางคนอาจจะอยากได้สะดือที่มันเป็นกลมๆ
ใช่
อันนี้ก็สามารถบอกกับคุณหมอได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันใช่
ถูกต้องแล้วนะคะ สะดือแต่ละคนความสวยไม่เหมือนกันนะคุณหมอเนาะ บางคนอาจจะบอกว่าสะดือแบบนี้สวย
ใช่
บางคนอาจจะบอกว่าสะดือที่มันดีๆเนี่ยสวย บางคนอาจจะบอกว่าสะดือที่มันกลมดูสวย
ใช่
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ
ใช่แต่คนเนี้ยมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าทำออกมา
ยังไงบ้างคุณหมอ
หุ่นจะเสีย
จะเสียจริง
เอ
เพราะเขาตัวเล็ก
อ
เขาตัวเล็กด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาออกกำลังกายด้วยไง
เออ ใช่ ใช่ครับ
มันก็เลยจะทำให้การตัดหนังหน้าท้องในครั้งนี้นะคะ เหมือนเป็นการเปลี่ยนชีวิตของเขาจริงๆเลยนะคะ
ใช่
กล้ามเนื้อด้านในเขาค่อนข้างชัดเนาะคุณหมอ
ใช่
แต่มันมีความยืดเยื้อยานตรงนี้มันบดบังอยู่
ใช่
มันจึงทำให้กล้ามเนื้อด้านในที่มันชัดไม่เห็นเลย
ใช่ อันนี้ก็คือปัญหาของสาวๆนะ
ค่ะ
คือถามว่าทำไมต้องมาตัดหนังหน้าท้องก็เพราะว่าออกกำลังกายแล้วมันไม่หายเนี่ยแหละ
อืม ถูกต้อง คุณพี่เขาบอกว่าออกกำลังกายทุกวันเลยนะ
นะฮะเออ
แต่ตรงนี้มันไม่หายไป
อ่า ใช่
นี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
แต่นั่นแหละครับการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดที่ดีคือการออกกำลังกาย
อื
อ่าจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดี
ม ค่ะ
นั่นคนนี้เราคาดหวังผลลัพธ์ค่อนข้างใช้ได้เลยแหละ
เลิศมากเลย
นะเออ
บอกเลยว่าจะเปลี่ยนจากหุ่นที่มันพังนะคะ กลายเป็นหุ่นที่มันปังได้อย่างแน่นอนเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่
แล้วที่คุณหมอวาดรูปนี้คืออะไรยังไงบ้างคะ คุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
แน่นอนเลยครับเราต้องมีการแกะสลัก
อืม
นะฮะทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันบริเวณนี้นะครับเพื่อให้มันได้รูปทรงที่สวยงาม
อืม ค่ะ
อย่าลืมว่าหน้าท้องที่สวยงามไม่ใช่หน้าท้องแบนๆแต่เป็นหน้าท้องที่มีมิติ
อืม
มีส่วนเว้าส่วนโค้ง
อืม อ่า
ในในสัดส่วนที่เหมาะสม
ค่ะ
นะฮะซึ่งแน่นอนเลยว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะต้องมีสัดส่วนที่มันวัดได้
อ
เพราะว่าเราจะไปกะเอาในห้องผ่าตัดไม่ได้
ื ม ไม่ได้
นะครับซึ่งแน่นอนเลยนั่นนำมาซึ่งเรื่องของเลเซอร์สแกนเนอร์
อ๋อ นี่ไง เครื่องที่นะคะ
ใช่
ปล่อยลำแสงมาอยู่นะตอนนี้ คุณผู้ชมค่ะ นี่คือเป็นส่วนเครื่องเลเซอร์สแกนเนอร์เนาะ
ใช่ครับ
ที่เป็นตัวช่วยนะคะ ในการผ่าตัดที่เป็นตัวช่วยในการวางแผนของเรานั่นเองนะคะ คุณผู้ชมใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์ก่อนเลย ฝากแชร์เลย ใครที่อยากดูเคสนี้นะคะ ว่าหลังจากที่ทำเสร็จทันทีแล้วเป็นยังไงบ้าง ต้องกดแชร์เลยนะคะ คุณผู้ชมนะ อ่ะ การใช้เลเซอร์สแกนเนอร์ข้อดีก็คือทำให้แผลต่ำ
ใช่ครับ
ทำให้สะดือสวย
สังเกตดูนี่ยังไม่เห็นแผลเลยนะ
เออ ถูกต้อง
นี่ใส่ใส่กางเกงต่ำขนาดนี้ถ้าลงไปอีกนี่ยังไม่เห็นแผลเลยนะ
<laughs> เห็นน้องสาวแล้ว ถ้าลงไปอีกนิดนึงก็คือเห็นน้องสาวแล้ว
ใช่ใช่ครับ
คุณผู้ชมค่ะ
เออคือเรากล้าให้ดูนะตั้งแต่ตอนวาดรูปเห็นไหมว่าเราไม่ได้มีหลายเส้นนะเรามีเส้นเดียวเพราะเราเพราะเรามั่นใจมากว่าเราต้องตัดตรงนี้เท่านั้น
อืม ค่ะ โอ้ ตัดนี่คือชั่วออกไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคุณหมอ
อ่าเรา ใช่เราไม่มีการเปลี่ยนแผนเด็ดขาด
โอ้โห
เพราะว่าเราวัดไว้เป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้ว
ดีงามเลิศมาก
นะครับอ่า
เส้นตรงนี้คือเป็นเส้นในการตัดขอบเขตในการตัดของเราใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ ใช่
นี่คือด้านบนที่เราจะตัดสูงสุด
ใช่เห็นไหม
เออเออยังไงยังไงบ้าง
เส้นเหลื่อมกันแค่นี้ผมยังต้องลดและวาดใหม่เลยนะ
เออ
ไม่ได้นะ เหลื่อมกันแค่มิลลิเมตรเดียวเราก็ไม่ยอม
ค่ะ เพราะว่าแผลเราจะต้องเป็นเส้นตรง มันจะไม่เป็นเส้นอ้อมหรือว่าจะไม่เป็นเส้นครึ่งวงกลมนะ
ใช่
แผลเราจะเป็นเส้นตรงเส้นเดียวนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการวาดรูปถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่
เวลาที่คุณหมอตัดก็จะตัดตามเส้นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่
ถ้าหากว่าวางแผนผิดเข้าห้องผ่าตัดก็การผ่าตัดมันก็จะผิดพลาดไปหมดเลย
ใช่ มันจะทำให้อะไร
ใช่ไหม
ทำให้คนไข้ต้องอยู่ห้องผ่าตัดนานขึ้นนะ
อืม
เพราะสังเกตดูคุณต้องไม่นับเวลาการผ่าตัด
อืม ค่ะค่ะ
ยิ่งผ่านานยิ่งไม่ปลอดภัย
เออ
นะครับ เพราะฉะนั้นการวางแผนเรายอมเสียเวลาตรงนี้นานขึ้นเพื่อลดเวลาการผ่าตัดลง
ถูกต้องค่ะ อืม
ทำให้คนไข้ปลอดภัยมากขึ้นและก็เป๊ะมากขึ้นืด้วย
อ ม อืมนะคะ ในเส้นนี้คือเส้นที่คุณหมอตัดนะคะ แล้วเส้นตรงนี้เราคุณหมอเมื่อกี้ถามนะคะ มีคนถามมาว่าเคสนี้เขาดูดไขมันหน้าท้องบนด้วยไหม
ใช่ คนนี้ดูดด้วยใช่ครับ
อ่ะดูดด้วย อ๋อคุณหมอจะต้องวาดแบบนี้ไว้ด้วยนะคะแต่สัญลักษณ์แบบนี้อ๋อ
ใช่ คือวาดแบบนี้วาดอยู่แล้วทุกคนนะเพราะว่าเราต้องมีการแกะสลักกล้ามเนื้ออยู่แล้วนะฮะซึ่งการดูดไขมันหรือไม่ดูดไขมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะ ถ้าดูดด้วยก็ยิ่งให้ชัดขึ้นไปอีก
อื
อ่า มันจะยิ่งชัดขึ้นไปอีก
ม ถ้ายิ่งดูดด้วยมันก็จะยิ่งทำให้ลายกล้ามเนื้อตรงนี้มันชัดขึ้นไปอีกเนาะโอ้โห
ใช่ ใช่ เพราะมันคือการเหมือนกับการแกะสลักอะนะเรายิ่งมีลายเส้นรายละเอียดยิ่งมากก็ยิ่งดีขึ้นยิ่งสวยขึ้น
ค่ะค่ะ อืม อืม เออ นะคะ มีคนบอกว่าตัวเล็กจริงค่ะนิดเดียวเองจริง ตัวเล็กมากนะ แต่ก็เราก็สามารถตัดหนังหน้าท้องได้ ถ้าคุณมีปัญหาท้องยืดท้องย้วยท้องยานแบบนี้นะ
ใช่เพราะฉะนั้น
เออ
การตัดหนังหน้าท้องไม่ใช่สำหรับคนอ้วน
ค่ะ เออ
จริงๆแล้วเหมาะสำหรับคนผอมแบบนี้แหละ
ถูกต้อง
สำหรับคนตัวเล็กไม่ใช่คนตัวใหญ่
ค่ะ
ยิ่งตัวเล็กยิ่งผอมยิ่งดี อ่า
เพราะว่าอะไรคุณหมอยังไงบ้าง
เนี่ยแหละครับเห็นไหม
ยิ่งตัวเล็กยิ่งดีเพราะว่าอะไรคุณหมอ
ใช่ ก็เพราะว่า เพราะว่าผลลัพธ์จะออกมาดีครับ
อื
ใช่ เพราะว่าจริงๆการตัดหนังหน้าท้องระหว่างผลลัพธ์ที่สวยงาม
ม เออ
อ่า การที่จะสวยงามหุ่นต้องโอเคอยู่แล้วนะยิ่งยิ่งดีขึ้นไปอีก
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่อ้วนเกินไป ไม่ผอมเกินไป
อ๋อ แต่นี่ต้องบอกเลยนะว่าตัดออกมานี่คือเกือบหนึ่งฝ่ามือเลยนะคุณผู้ชมหนึ่งฝ่ามือเลยก็ว่าได้เลยดิ
ใช่ ก็คือครึ่งบนครึ่งบนเหลือเหลือน้อยกว่าครึ่งล่างไงที่ตัดออก
ครึ่งครึ่งบนเหลือนิดเดียวโอ้โหแล้วมันจะดึงได้ขนาดไหนเนี่ยคุณหมออุ๊ยอยากติดตามชมจังเลยเคสนี้นะคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมนี่คือหนึ่งฝ่ามือแต่คนไข้คือตัวเล็กมากเลยนะ
<laughs> ใช่ ใช่
คือตัวเล็กมากนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าตัดออกไปได้เยอะมากๆจริงๆ เห็นไหมคะหน้าท้องบริเวณเอเรียนี้เลยที่คุณหมอเขาจะตัดทิ้งออกไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งสะดือเขาสูงด้วยเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่
สะดือเขาสูงด้วยนะคะ มันจึงทำให้การตัดหนังหน้าท้องของเราเคสนี้ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะคะ
ใช่
เคสนี้มีน้องค่ะ ตัวเองขาน้ำหนักขึ้นถึงสี่สิบโลด้วยกันนะ มันจึงทำให้หน้าท้องเนี่ยมันมีความยืดย้วยยาน
ครับ คือถ้าเคสนี้ถ้าไปไปไปหลาย
อืม
ๆ ที่เขาอาจจะแนะนำแค่มินิ
มินิเออเออใช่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 
ใช่ เพราะเขาคงไม่กล้าตัดขึ้นไปถึงนี่หรอกนะ
เพราะว่าสะดือเขาสูงอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าสะดือสูงแบบนี้หลาย ๆ ที่ก็จะแนะนำว่าให้ตัดแค่มินิแต่หลาย
ใช่
ๆ คนเนี่ยที่เขาอยากตัดหนังหน้าท้องเพราะว่าอยากเปลี่ยนสะดือใหม่
ใช่
อยากเปลี่ยนสะดือใหม่
แล้วความเหี่ยวอย่างเงี้ยไปตัดมินิอ่ะมันก็
เออ อย่างนี้อย่างนี้
มันก็ไม่ไม่ตอบโจทย์หรอก
เนาะคุณหมอลองดึงนะคะถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเนี่ยคุณผู้ชมเราตัดมินิใช่ไหมคือการตัดหนังหน้าท้องเนี่ยมันมีแบบมินิแล้วก็แบบ full option นะคะที่เราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเน้น
ใช่ มันไม่ตอบโจทย์ ใช่ ใช่
full option ทั้งหมดเพราะว่าเน้นความเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะแล้วก็เน้นการสร้าง
ใช่ ใช่
sexy line ให้มันดูสวยนะถ้าคุณตัดแบบมินิแผลสั้นก็จริงนะแต่หน้าท้องมันก็ยังคงอยู่แบบเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือสะดือมันจะไม่สวยด้วยเนาะ
ใช่
จากสะดือที่มันดูพับแบบเนี้ยคุณผู้ชมโดนดูนะถ้าสะดือมันเดินเดินโดนดึงลงมา
มันจะคว่ำลง
เออมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
อืม
ก็จะกลายเป็นว่ายิ่งไม่สวยเข้าไปใหญ่
ใช่
เหมือนกับเป็นการแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดนะคะอย่างเคสเนี้ยนะคะคนตัวเล็กเนี่ยถ้าหากว่าคุณหมอที่เขาไม่ได้มีความชำนาญหรือว่าไม่ได้บอกว่าเก่งมากๆจริงๆนะคุณผู้ชมเขาก็จะตัดแบบแค่มินิเท่านั้นเองนะคะจะไม่กล้าตัดขึ้นมาสูงขนาดนี้นะเพราะว่าอะไรหนึ่งกลัวแผลปิ
ใช่ ใช่
สองเลยคุณผู้ชมค่ะกลัวว่านะคะในส่วนของหนังหน้าท้องที่เราตัดออกมาเนี่ยมันจะตัดออกเยอะมันจนเกินไป
ใช่กูจะเย็บปิดไม่ได้เหรอพูดง่าย
อืม <laughs> กลัวจะแบบว่าดึงไม่ได้นะคะเดี๋ยวคนไข้จะต้องเดินงอตัวไปตลอดชีวิตนะนะแต่บอกเลยว่าเราสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมไหนใครรอดูเคสนี้บ้างใครรอดูเคสนี้บ้างใครอยากจะเห็นเคสนี้บ้างว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างไหนใครรอดูกดเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยเร็วคุณผู้ชมคะ
ๆเออ เออ เนี่ย ลองลองใส่กางเกงให้ดูเนี่ยเห็นไหม
เออ อืม
แผลก็จะหายไปหมดเลย
ถ้าสมมติว่าเราใส่คือปกติคนเราใส่กางเกงในแบบนี้อยู่แล้วนะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมถ้าเราดูแบบนี้เราอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมคุณหมอตัดน้อยจังเลยแต่จริงๆแล้วคือตัดถึงข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ
อืม นี่คือเนื้อเขาเยอะมากข้างล่าง
นี่ นี่ตัดถึงข้างล่างนี่
เนี่ยแอบแอบดึงลงมาเห็นไหม
เนี่ยเนี่ย
ยังไม่เจอขอบแผลเลยเนี่ย
โอ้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 
เออเออไม่กล้าเปิดลงไปแล้วนะ
ถ้าลงมาอีกนิดนึงคือมันจะเป็นน้องสาวไง
<laughs> ใช่ใช่
แต่ให้ดูด้านข้างตรงนี้ได้อะถ้าด้านข้างอย่างเงี้ยได้นะนะนะเนี่ยเห็นไหมถ้าด้านข้างตรงเนี้ยได้ดูดิคุณผู้ชมวัดเอานะ
เออเออใช่ เออ แล้ว อ่าสังเกตที่เราวาดไว้เนี่ยตอนหลังผ่าตัดอะลองไปดูพวกคลิปไลฟ์สดหลังผ่าตัดอะก็ตามนี้เลยถูกไหม
อืม อืม จะเหมือนอย่างนี้ไหมเออใครอยากเห็นกดหนึ่งเข้ามาเลยโอ้โหกดหนึ่งเยอะมากกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งเข้ามาเลยคุณผู้ชมอย่าลืมนะใครอยากเห็นเคสนี้กดหนึ่งเข้ามาเลยนะคะหลายๆคนมักจะมีคำถามนะคะว่าการตัดหนังหน้าท้องเหมาะกับคนอ้วนหรือเปล่าจริงๆแล้วคือคนผอมนะคะก็สามารถตัดได้นะคุณผู้ชมนะ
เออเหมือนอย่างนี้เลย เออ ใช่ ใช่ จริงๆเหมาะกว่าคนอ้วนในซ้ำ
อืม เหมาะกับคนอ้วนได้ซ้ำสำหรับคนที่ตัวเล็กนะ
ใช่ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าอ้วนเนี่ยควรจะไปลดน้ำหนักให้เรียบร้อยก่อน
อ่า
นะเออแล้วค่อยมาตัด
ถูกต้องเอาให้มันแบบว่าคงที่ก่อนน้ำหนักของเรานะคะ
ใช่ จนจนแบบว่ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ได้แล้วอ่ะอ่าเราก็มาตัดเพื่อให้มันเกิดความสวยงาม
อืม อื มสุดยอดเลยดูดิสะดือมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนเนาะอันนี้นี่คุณผู้ชมขออนุญาตให้ดูสะดือเดิมนะนี่อันนี้คือสะดือเดิมเป็นแบบนี้เลยนะดูนี่เห็นไหม นี่มันไม่มีมิติเลยเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นสะดือที่มันโดนดันขึ้นมา
ใช่
มันเป็นสะดือที่มันโดนดันขึ้นมาคุณผู้ชมแล้วมันดูไม่มีมิตินะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูดิดูสะดือดิเหมือนจะไม่มีรูด้วยไหมหรือว่ายังไงดี
อืม
<laughs> เหมือนสะดือจะไม่มีรูด้วยคุณผู้ชมเนี่ยอันนั้นนะ จากแต่ก่อนอาจจะสวยนะแต่พอหลังจากที่มีน้องไงหนังมันก็ตกลงมามันก็ทำให้สะดือเดิมที่มันดูสวยกลายเป็นสะดือที่มันเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ดู อันนี้คือรอยแตกลายความเหี่ยวย่นความหย่อนคล้อยของหน้าท้องเคสนี้นะ
ใช่แต่ถามว่าหมดไหม เคสนี้จะมีคำถามว่าตัดหมดไหมครับ
เออ
นะ
ต้องบอกเลยว่าทุกเคสเลยคุณผู้ชมเวลาที่ตัดหนังหน้าท้องก็มักจะมีคำถามนะคะว่าตัดหนังหน้าท้องถ้าหนูมีรอยแตกลายแบบนี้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 คุณหมอจะตัดให้หมดไหมขอคุณหมอตัดให้หมดได้ไหมอ่ะคุณหมออธิบายให้ฟังหน่อย
ถ้าพูดกันตามตรงนะเคสนี้ตัดไม่หมดนะฮะผมก็ต้องพูดตามตรงนะ
อืม อ่ะ ค่ะค่ะ
เราจะไม่มีการโฆษณาว่ามันตัดจนหมดได้นะมันตัดไม่หมดไม่หมดคือไม่หมดนะฮะ
เออ อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้มันเลยขึ้นไปไกลมากแล้วถ้าเราตัดไปถึงตรงนี้เย็บไม่ได้แน่นอนอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกเลยว่าเวลาที่เราตัดเนี่ยตัดให้มันดูพอดีนะเพราะว่าบางทีถ้าอ่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยตัดถึงในส่วนรอยแตกลายให้หมดก็ต้องขึ้นข้างบนนี้เลยนะแล้วมันจะอยู่นี่อีกนิดเดียวแล้วมันจะดึงไม่ได้นะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
มันจะดึงไม่ได้เลย
แต่ว่าอ่าตรงนี้มันจะถูกดึงลงมา
อืม
ตรงนี้มันจะยืดขึ้นนะอ่าอันนี้เป็นใครไม่รู้นะมีหลายคนไม่รู้มันจะยืดขึ้นนะ
เออ อ๋อ อุ้ยถ้ามันยืดขึ้นมันถ้ามันยืดขึ้นมันก็ไม่ค่อยเห็นรอยแตกลายชัดเนาะคุณหมอเนาะ
เนี่ยมันจะยืดขึ้นอย่างนี้ ก็ไม่ชัดแต่ว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะถ้าพูดกันตามตรงรอยแตกลายมันจะใหญ่ขึ้นอันนี้ผมก็ต้องพูดจากความสัตย์จริงว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะ
เออ อ๋อ เออเออเออ เออเออ ค่ะ เราเราต้องแจ้งกับคนไข้แบบนี้ทุกเคสนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมาด้วยความคาดหวังที่ว่าอยากให้รอยแตกลายหายให้หมดแต่คือบางเคสบางครั้งบางทีคุณผู้ชมรอยแตกลายเนี่ยมันถึงตรงนี้เลยรอยแตกลายบางคนถึงใต้ราวนมเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
เราก็ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถตัดออกให้หมดจนถึงตรงใต้ราวนมแบบนี้แต่มันจะเปลี่ยนตำแหน่งมันจะย้ายตำแหน่งจากตอนแรกที่มันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ ถูกถูก ถูก
ใส่เอวลอยไม่ได้มันก็จะย้ายลงมาอยู่ข้างล่างตรงนี้เราก็สามารถใส่กางเกงนะคะหรือว่าใส่เสื้อครอปได้นะคะที่มันโชว์มันสะดือตรงเนี้ยเราสามารถใส่ได้นะอืมดีงามมาก
ถูก ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้น ถ้ามีเซลล์คนไหนพูดว่ามันหมดอันเนี้ยอย่าไปเชื่อเชื่อคำหมอนี่มันไม่หมดนะเออ
เออ เออคุณหมอบอกแล้วนะคะว่าการตัดหนังหน้าท้องเอาอย่างนี้ถ้ารอยแตกลายอยู่ด้านล่างตรงนี้
เออ อ่าหมด
ถ้ารอยแตกลายคุณอยู่ตรงเนี้ยข้างล่างตรงเนี้ยหมด
อ่าหมดแน่
แต่ถ้ามันเหนือสะดือเดิมขึ้นมา
เยอะมากๆอย่างนี้อันเนี้ยเหนือขึ้นมาเป็นเป็นหลายนิ้วอย่างเงี้ย
มันอาจจะยังคงหลงเหลือเออ เออ
อันเนี้ยมันจะไม่หมด
อืม
แต่ถ้ามันมันอยู่ใต้เนี้ยยังไงก็หมดแน่อันนั้นอันนั้นกล้ารับประกัน
อืม
นะครับแล้วก็
หมดแน่นอน
อีกอันนึงที่คนถามบ่อยๆเลยอันเนี้ยอีกอันนึงที่สาวๆถามคือด้านข้างหมดไหมคะ
ยังไงบ้าง เออ ด้านข้างตรงนี้อันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้นี่
เออ ด้านข้างตรงนี้ไม่ได้ตัดนะ
อ๋อ
มันจะไม่หมด
ถูกต้อง เพราะต้องบอกเลยว่าเวลาที่เราตัดหนังหน้าท้องที่คิวคลินิกแผลเราจะอยู่แค่นี้
เออ อืม ใช
แผล่เราอยู่แค่นี้เราจะไม่ได้ทำแผลอ้อมยาวไปถึงด้านหลังและอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเห็นไหมแผลเราต่ำถ้าคุณอยากได้ตรงนี้หมดแผลต้องสูง
ใช่
แผลต้องอยู่อย่างนี้เลยนี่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 เอาไหมล่ะคุณผู้ชมแผลครึ่งสะดือหรือว่าแผลอยู่ชิดกับสะดืออันนี้คือหมดอย่างแน่นอนทางด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณนะคะอยากให้แผลต่ำ ด้านข้างตรงเนี้ยมันก็ยังคงเหลือๆอยู่แต่ด้านข้างตรงเนี้ยไม่ค่อยมีใครโชว์หรอก
ไม่มีไม่มี
เวลาที่เราใส่กางเกงในใส่เสื้อในใส่เสื้อผ้ามันก็มองไม่เห็นแล้วคุณผู้ชมค่ะเวลาที่ตัดแผลเราจะต้องสั้นแผลเราเป็นเส้นตรงแผลเราจะต้องสั้นไม่อ้อมยาวไปถึงด้านหลังเนาะคุณหมอและที่สำคัญคือเราต้องตัดออกมาได้เยอะและสร้างลายกล้ามเนื้อให้มันดูมีมิติด้วยนะคะ
ปิดหมดแล้วใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
จากที่สะดือเดิมเป็นแบบนี้เราก็จะเปลี่ยนให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอื
ใช่ครับ
ม ดีงามมากเลยคุณผู้ชมใครที่รอชมใครที่รอตามนะกดเลขหนึ่งเข้ามายังกดเลขหนึ่งเข้ามาเลยใครที่รอชมใครที่อยากจะเห็นเคสนี้นะคะสำหรับคนที่ตัวเล็กน้ำหนักสี่สิบสามนะคุณพี่เนาะหนักสี่สิบสามนะคะมันจะเปลี่ยนแปลงนะคะจะกลายเป็นหน้าท้องใหม่นะที่มันดูสวยสมบูรณ์แบบได้มากขนาดไหนกับนายแพทย์ณัฐพลวงศ์เกียรติขจรเนี่ยทุกคนจ๋ากดเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยเร็วใครอยากเห็นกดเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยมาใครอยากเห็นกดเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยนะคะคุณผู้ชมนะ
เนี่ยแหละ ถ้าใครที่เข้ามาผ่าตัดจะรู้ผมวาดนานกว่าผ่าตัดอีก
อืม นานมากวาดประมาณ
<laughs> วางแผนนานกว่าผ่าตัดอีก
สี่ชั่วโมงคุณผู้ชมคะอีกนานไหมคะเคสนี้จะผ่าตัดเดี๋ยวหลังจากที่ไลฟ์สดจบก็จะลงไปผ่าตัดแล้วเนาะคุณหมอเนาะเคสนี้นะคะใครที่มีคำถามอะไรอยากถามก็สามารถสอบถามได้เลยนะตัวเองนะแต่กดเลขหนึ่งเข้ามาค่ะเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณอยากรับชมจริงๆใครอยากเห็นกดเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยคลินิกเปิดหรือยังเปิดแล้วค่ะตัวเองค่ะคลินิกเปิดแล้วนะคะตอนนี้คิวคลินิกเปิดทำการปกติแล้วใครอยากทำศัลยกรรมเข้ามากันได้เลยนะทางคลินิกของเราก็มีมาตรการป้องกันนะคะทุกๆขั้นตอนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการตรวจโควิดเนาะ
<laughs> ใช่ ทุกคนทุกเคสนะใช่เรามีตรวจเลยทุกคนใช่
เรามีตรวจโควิดเลยนะคะต้องบอกเลยว่าเราได้รับต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์นะคะมา ที่คิวคลินิกของเราเนาะเราจะทำการตรวจให้ทุกเคสทุกคนเลยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนสบายใจนะคะแล้วก็ทางคลินิกเองก็จะสบายใจด้วยก่อนที่จะทำการผ่าตัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยการผ่าตัดของเราทุกๆขั้นตอนคุณผู้ชมค่ะปลอดภัยอย่างแน่นอนเนาะ
ใช่ครับ
ทำกับวิสัญญีแพทย์นะคะแล้วก็ทำกับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางคุณผู้ชมปลอดภัยแน่นอน
คือคำว่าตรวจโควิดของเราไม่ใช่แค่ถามซักประวัตินะ
อือ อ่ะ
คือเป็นการตรวจเลยว่ามีเชื้อโควิดอยู่ในตัวหรือเปล่านะเออ
ตรวจจริงๆไม่ได้เอาปากกามาติ๊กติ๊กใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ปากกาติ๊กติ๊กนะ
ไม่ใช่เป็นกระดาษแล้วเอาปากกาติ๊กเนาะคุณหมอเนาะไม่ใช่นะคะคือเราจะตรวจจริงๆเลย
อ่าไม่ใช่ ตรวจเลยตรวจหาเชื้อนะเออ
เราตรวจจริงๆเลยนะคะเออนะคะผ่าตัดเสร็จแล้วถ่ายให้ดูไหมคะเคสนี้อยากเห็นหลังผ่าตัดตัวเองกดหนึ่งเข้ามาหน่อยกดหนึ่งเข้ามาหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะเป็นไงบ้างโอ้โหมีคนสนใจเยอะมากคุณหมอยังไงเดี๋ยวเคสนี้นะคะหลังจากที่ทำเสร็จทันทีแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเนาะคุณหมอเนาะอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
ตัดหนังหน้าท้องตอนนี้ราคาเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะอย่างที่บอกวันที่สิบใครไม่จองมาตอนนี้ราคาปรับแล้วนะคะ
ราคาขึ้นไปแล้วเด้อ ผมบอกแล้วว่าไม่ถูกนะ <laughs> ไม่ถูก
เออ ไม่ถูกแล้ว เดี๋ยวราคาคุณผู้ชมคะอาจจะปรับเปลี่ยนกันทุกๆเดือนยังไงก็ต้องรอติดตามชมนะคะแต่ณตอนนี้ยังคงอยู่ที่
ไม่ถูก อืม
แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับราคาเริ่มต้นตัดหนังหน้าท้องเนาะใครสนใจ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 ได้เลยจะอ้วนจะผอมสามารถตัดได้หมดนะคะเพียงแค่คุณ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ